สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า กับบรรยากาศช่วงเที่ยงแล้วพี่น้องจ๋า นี่ ซักผ้าหัวก็แล้วจ้ะ มื้อนี้รู้สึกว่าสงสัยสิมีแดด เพิ่นบอกว่าถ้าคนอายุหลายเห็นแดดแล้วมักอยากซักผ้า คือสิแม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ๋า นี่ๆๆๆ พอดีย่างผ่านมาเห็นนั่น หมากอันนี้พี่น้อง อิหยังเกาะ หมากอัน อิหยัง หมากมอนแม่นพี่น้อง หมากอิหยังเกาะ เนี่ย หมากมอนเฮานี่ล่ะ เอ้า มันสุกหลายแล้วแม่จ้ะ นู่น พี่น้องเห็นบ่พุ้น สุกอยู่พุ้น อุ้ย คือหลายแท้ นี่ๆๆ อีก เอ้า สุกหลายเติบเลยเด้อล่ะ คือบ่มีแนวมาใส่เนาะบัดนี้เนาะ เบิ่งดูล่ะพี่น้อง อู้ สุกบักหลายหนึ่งพุ้นน่ะ อยู่ทั้งต้น นี่จ้ะ อันนี้จะบ่ได้ตัดแต่งกิ่งมันเลยนะจ้ะพี่น้อง พอฝนตกมามันก็โป่งออกมาก็เป็นหมาก พู้น หมากน้อยๆ เต็มเลยจ้ะ นี่หมากสุกละ หน่วยบักใหญ่ นี่บักมอน มอนเบอร์รี่พี่น้อง ไปจ้ะ เอาบักมอนไปสู่ยายหนุ่ยกิน ไปจอบเบิ่ง ไปจอบเบิ่งลาวพี่น้อง ไป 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 พู้นน่ะพี่น้อง อยู่ร้านกาแฟ ว่าแม่นลาวไปนำหมอลำแล้วพี่น้องจ๋า หมอลำเบิ่งสองมื้อที่แล้ว อันสองมื้ออยู่งานอยู่วัด อยู่ในหมู่บ้านน่ะจ้ะ ว่าแม่นลาวไปนำหมอลำแล้ว ไป ไป ไปหาลาวพี่น้อง ว่าแม่นลาวไปนำหมอลำแล้วพี่น้องเอ้ย สองมื้อสามมื้อบ่เห็นลาวออกมา ตั้งแต่บุญบ้านเฮา
สวัสดีจ้า มากินกาแฟพี่น้อง
เก็บหมากมอนมาฝากดกดก วางนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งหน่วยบักใหญ่
ปาด สวัสดีแท้
ดกดก เก็บมาซะเนี่ย บ่มีแนวใส่ หวาน หวานได้เลยยาย
หวานแท้
แม่น เอาถุงไปใส่ ไปเก็บเอา
ลมแฮงบ่มื้อนั้น
จักว่าแฮงบ่แฮงแล้วพุ้น กองเปิงเตลิดเปิดเปิง เก็บไว้ เลี้ยงไว้ดีๆ ปลิวตกลงมาเบิด
โอ้ย แต่อยู่บ้านก็ลมแฮง
เห็นบ่ เก้าอี้อยู่นั่น ปลิวไปพุ้น แต่เก้าอี้วางอยู่นั่นจ้ะ ปลิวไปพุ้น อันถังขยะตัวนี้ตั้งอยู่นี่เนาะ ลอยมาพี้แม่ยาย <laughs> ถังขยะดำๆ นะ ลอยมาพี้เบิด ปลิวเบิดจ้า มันเป็นทางลมยาย เปิดร้านคือเก่าจ้าพี่น้องจ๋า เอิ้นขวัญให้ยายนุ้ยแหน่ ลาวมาหาเนี่ยพี่น้อง จะว่าจักมื้อแล้วหัวก็
ยายนุ้ยหัวยุ่งหัวยองอยู่
ว่าแม่นไปนำมันหมอลำแม่พี่น้องเอ้ย เห็นว่าลาวไปเซิ่งหน้าฮ้าน ว่าแม่นลาวไปนำหมอลำแล้ว ตั้งแต่วันที่ 14 15 แล้ว บ่เห็นออกมาเนาะพี่น้องเนาะ เออ ไปนำหมอลำแล้ววะ บ่เห็นมาซั่นดอก
บุญบ้านเฮาก็ต้องยิ่งใหญ่แล้วพี่น้อง
โอ้ย บุญบ้านเฮาต้องยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่แล้ว
โอ้ย เจ็บท้อง
ได้ไปแล้วเนาะ
ไปเก็บเอา ไปเก็บเอา อยู่เทิงต้นบ่ ดกอยู่ ไอ้กิ่งหนึ่งที่ออกไปทางทุ่งนาน่ะ ทางไฮ่นาน่ะ แฮงดก แม่น ดกอยู่เด้ล่ะ เอา แม่นเนาะ โอ้ย ใส่เสื้ออีหยังนะ
โอ้ย จัก เสื้อพระราชทาน
ใส่เสื้อ เอาพี่น้องจะว่าเฮ็ดอีหยังดอก
ใช่ บักมอนมันพี่น้อง
บักมอนเด้อ
บักมอนไง อร่อยเลย
ปีนี้มะม่วงบ่ดกเลยนะบุ้งเปียง ปีนี้มะม่วงไม่ดกนะจ๊ะ ปีนี้จ้ะพี่น้องจ๋า หล่นเบิด
ลมมันแฮง ว่าแล้ว ยายนุ้ยว่าแล้ว มันต้นบักม่วงมันสั่นๆ
เออเนาะ ยายนุ้ยแล้วว่า อันดอกช่อบักม่วงมันสั่นๆ มันสิลมแฮง มันสิลม ลมอีหลี แล้วบักม่วงเตกะ มึงดูล่ะพี่น้อง จากที่แต่ก่อนนี่ดกจนแบบ โอ้ย ดกคักอีหลี อันนี้บ่ดกเด้นะจ๊ะ ห่างๆ เนี่ยนะพี่น้อง ม่วงต้นพุ้นคือกันบ่ ให้มันแก่ก่อนค่อยสิกินส้มกินหยังพี่น้อง อันนี้มันพอกระเทิน บ่กินมัน ให้มันแก่ก่อน ผู้ใดอยากกินแก่ๆ ผู้ใดอยากกินก็อดไว้ก่อนเด้อ ส้มบักม่วง ยายนุ้ยก็อดไว้ก่อน <laughs> เราถามข่าวยายนุ้ยก่อน ลาวไปไสมาก็ว่า ลาวคือได้แวะเข้ามาพี้มื้อเนี่ย ลมเพลมพัดแนวใดมื้อเนี่ย
ลมเพลมพัดพาหลานไปฉีดวัคซีน
พาหมาหน่อยอะ
แม่น ฉีดวัคซีนแล้วก็เลยแวะเข้ามา
จอมอาละวาดอะ
มากินกาแฟพี่น้อง บ่ได้มาหลายมื้อ
ก็ยังว่าบ่ได้มาหลายมื้อ ว่ามันไปนำหมอลำก็ยังว่า ไปลมๆ น้ำฝนเบิดละติซั่นเด้
เก็บฮ้านซอยคอนไว้เขาอยู่ ม่วนหลาย
เออ ยายแดงกับมานี่อยู่ ยายแดงกับตุ๊ปิ้งมานี่พากันมาหาแหย่ไข่มดแดงพะนะพี่น้อง มดแดงมันก็บ่ มันบ่มีฮางทั้งเนี่ย บ่มีฮางมดแดง เพราะว่าอั่น ซุมเพิ่นเคยมาแหย่นำหมู่เนี่ย เพิ่นเอาแป้งมาใส่มัน ปีที่แล้วๆ นะ ปีก่อนๆ นะ มันเลยลดลง ลดลงเรื่อยๆ ใส่แป้งแล้วมันตายแหม มดตาแดงนะ มันก็เลยบ่ค่อยยังปานใด
ฮ้อนเด้อ
อากาศมื้อนี้ อันนี้เที่ยงเลยนะพี่น้อง
เที่ยงแล้วติเนี่ย
เที่ยงอ่ะ 11 โมง
15 นาที
เด้ 11 โมงแล้ว โอ้ย ลูกตาลสอบมื้อแรกเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้ <laughs> อันนั้น มื้อนั้นสอบ NT สอบ NT แม่ถามว่า เลิกเรียนมาแล้วเพิ่นมาบอกแม่ฟังว่า คุณครูบอกคะแนนหนูแล้วแม่ สอบ NT มีภาษาไทยกับคณิตศาสตร์สองวิชา สอบ NT วันที่ 26 ที่ผ่านมานะ 26 กุมภาพันธ์นะ คะแนนเพิ่นอันออกมาแล้ว ภาษาไทยได้ 29 คณิตศาสตร์ได้ 24 พะนะพี่น้องจ๋า ก็เลยถามว่าคะแนนเต็มเท่าใด มีคะแนน 30 ข้อแม่ มี 30 ข้อ แต่บ่รู้ว่าคะแนนเต็มสิเท่าใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเขาว่าภาษาไทยได้ 24 29 ก็เลยถามว่า หนูลอกใครไหม หนูไม่ได้ลอก ทำไมหนู ก็เลยถามว่า ทำไมหนูกาได้คะแนนเยอะจัง อะไรว่างี้นะพี่น้อง วันนี้ว่าจั่งใดฮู้บ่ยาย
ว่าไง
หนูอ่านไม่ออกแม่ หนูอ่านได้คำเดียวแล้วหนูก็ข้ามไปข้อใหม่ เอาแล้วหนูทำไมกาถูก หนูก็กาไปเลย <laughs> ลูกสาวข้อย พี่น้องเอ้ย อยู่ ป.3 อ่านหนังสือยังบ่ทันได้ออกอยู่ จักสิว่าจั่งใดแล้วล่ะ สะกดถืกแหน่บ่ถืกแหน่ เพิ่นก็อ่านไปละ ตามประสาเด็กน้อยเนาะพี่น้อง แต่ว่าคือได้คะแนนหลายแท้ซั่นดอก ฟลุก <laughs> คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์แล้วหนูบวกได้ลบได้ไหมลูก หนูอ่านไม่ออกหรอกแม่ แต่หนูก็ทำไปเลย <laughs> หนูทำไปเลยซั่น หนูกาได้หมดนะแม่ ในใบสีเขียวๆ ที่คุณครูให้มา หนูกาได้หมดเลยแม่ กาได้หมดแล้วถูกไหม ถูกนะแม่ มาบอกให้เฮาฟังตาตี่ตาเหลียกพร้อมเด้อว่าเจ้าของกาได้ ได้คะแนนหลายเด้เพิ่น <laughs> หนูจะไปลอกใครล่ะแม่ เพิ่นว่า
ลอกคนข้าง ข้างๆ นะ
ลอกไม่ได้
ลอกคนข้างๆ
คนข้างๆ ได้คะแนนน้อยกว่าหนู เขาว่า <laughs> จนงึดนะพี่น้องเอ้ย อ่านหนังสือบ่ออกจั่งใดค่อยไปกาถืกปานนั้นซั่นดอก
ฟลุกเนาะ มีดวงเนาะ
มีดวงเนาะ มีดวง <laughs> มีดวงทั้งอันเนี่ยก็ มีดวงทั้งอันคาดคะเนติ มีดวงทั้งคาดคะเน เอาค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า เว้านัวหัวม่วนกับยายนุ้ย เว้าเรื่องลูกตาลสอบ ถามหายายนุ้ยว่าแม่นไปนำหมอลำแล้ว ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า FC หล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อคำมอด FC ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสำบาย ร่ำรวยเงินทอง สู่ผู้สู่คนพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า